กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านะครับมาแล้วนะครับท่านผู้ชม คู่โต๊ดบนนะครับ คู่โต๊ดบนงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม งวดนี้ให้หลักห้านะครับท่านผู้ชมเด่นห้าวิ่งห้าลูดห้านะครับชอบห้างวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคู่โต๊ดบนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับหนึ่งเมษายนหกห้านี้นะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมผิดถูกไม่ว่ากันนะครับชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนสำนักไหนนำไปลุ้นกันนะครับแนวทางรัฐบาลนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านะครับ เลขหัวปฏิทินคำชะโนดนะครับ เลขหัวปฏิทินคำชะโนดนะครับท่านผู้ชม งวดนี้ให้มานะครับ เด่นให้หลักหกลองให้หลักหนึ่งเด่นให้หลักหกลองให้หลักหนึ่ง จับคู่นะครับหกสอง หกห้า หกเจ็ด หกสอง หกห้า หกเจ็ด ลองนะครับท่านผู้ชมสองหนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขหัวปฏิทินคำชะโนดนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอด Minho นะครับ แอด Minho นะครับ ร้อยบนนะครับให้หลักสามนะครับ เด่นสิบหน่วยนะครับให้หลักหกหลักเก้า จับคู่สิบหน่วยนะครับให้หลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้า จับคู่นะครับ ฟันล็อกนะครับ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ลองนะครับท่านผู้ชม เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะครับเบิ้ลนะครับหกหก เก้าเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอด Minho นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับมันๆเฮงๆทุกทุกท่านสวัสดีครับ